สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเราพยายามสุดๆโบราทำได้ สู้ๆ fighting
You just gotta know, gotta know. You can do it on your own. Guess that's why I wrote this song. You know it's about you, it's always about
คนอย่างโบนัสไม่รู้จักคำว่าแพ้หรอกค่ะ สู้
in your heart. It's all about, it's all about you.
ผลออกแล้วนะเห็นแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน vlog นี้ค่อนข้างสำคัญกับเราเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่ vlog day one day two vlog แค่แบบทั่วๆไปที่เราทำเนาะ แต่ vlog นี้เราจะทำเป็นเดือนเลยจนกระทั่งถึงวันประกาศมหาวิทยาลัยเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราสู้มากๆสำหรับคนที่รับชมก็อยากให้เอาไปเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เพื่อที่ตัวเองจะได้คือสู้ fight กับตัวเอง พร้อมที่จะลุยในเรื่องราวของโบนัสหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว let's go
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเออเว้ย
คือต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกเนี่ยเราฉีกขาไม่ค่อยได้เลยนะคะ รุ่นพี่ก็เลยมาช่วยยืดอีกทีหนึ่งก็เป็นตามที่ทุกคนเห็นเลย ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดสู้ชีวิตมาก พยายามมาก สุดๆ และเดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะเป็นคลิปเต้น portfolio และให้ทุกคนได้ดูกัน
Wait there, pull yourself out of this state, dear. Acknowledge you were a fake here. From there on, you might just go home. Somebody call out to your brother. He's calling out your name. Oh, oh, oh. Hiding under.
และแน่นอนค่ะ รอบแรกเราไม่ผ่าน รอบสองอะสิ่งที่เราต้องเจอก็คือข้อเขียนเราเป็นข้อเขียนเกี่ยวกับบัลเล่ต์ทั้งหมดอะทั้งประวัติทั้งท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเผลอๆเขาจะส่งโจทย์มาให้ด้วยนะในการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยปึ้ง เยอะอะประมาณแบบเกือบห้าสิบกว่าท่าเลยนะคะ ที่เราต้องไปหา นี่ยังเขียนไม่หมดนะ สู้ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดที่วันถัดไปเราสอบข้อเขียนแล้วนะคะ ก็หวังว่าเราจะทำให้มันดีที่สุด จะมาบอกให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้บอกหมดหรอกข้อสอบเป็นแนวๆเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราสอบเสร็จแล้วนะคะ มันก็แบบ ลองช่วยด้วยเลยอะที่เราเตรียมการออกแบบก็จะเป็นแบบสถาบันทางครอบครัวหรือว่าแบบเกี่ยวกับสังคม แล้วว่าสะท้อนยังไงในปัจจุบันที่ยากสำหรับเราที่สุด และใช้เวลาในการทำนานมากคือการแบ่งงบประมาณนะคะ ชีก็จะให้งบประมาณมา แต่แต่ละปีคิดว่างบประมาณน่าจะไม่เหมือนกัน ก็ข้อนี้ก็ยากอยู่นะ พอมาข้อสองก็จะให้อธิบาย แบบเต้นนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ย ข้อสามนักเต้นเต้นสองสไตล์ใช่ไหมคะ ก็จะมีความแตกต่างกันยังไง สุดท้ายจะเป็นประวัติบัลเล่ต์ไม่รู้ว่าอาจารย์จะชอบแนวคิดของเราไหม แล้วหลังจากนี้เราก็ต้องไปเตรียมการแสดง เตรียมสัมภาษณ์ก่อน เตรียมความรู้แต่ละสไตล์ทั้งหมด การปฏิบัติด้วย คิดว่าเตรียมเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นตัวที่ยากที่สุดสำหรับเรา แล้วเราคิดว่าพอถึงวันที่ยี่สิบสองอ่ะ ถ้าผ่านมันก็แบบเครียด ถ้าไม่ผ่านก็เครียด แล้วเราไปลุยการปฏิบัติต่อเลยค่ะ
ในส่วนของโชว์ที่เราเตรียมไปโละออกใหม่หมดเลย จะไม่เหมือนรอบ portfolio แหละ รอบนี้จะเป็นคนละแนวเป็นตัวเองไปเลย จากนั้นนะคะแล้วก็ฉีกขามาเรื่อยๆเลย แล้วก็ซ้อมการแสดงไว้ในรอบสัมภาษณ์มาตลอดนะคะ ต้องซ้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าพอถึงวันสัมภาษณ์เนี่ยเราจะได้ไม่พลาด และใครที่กำลังเตรียมสอบรอบโควต้าเหมือนเรานะคะ เราแนะนำช่องนี้เลย เราจะได้รู้ทั้งคำศัพท์ของท่า basic และชื่อท่าต่างๆนะคะ หรือแม้แต่การปฏิบัติ ช่วงนั้นเราก็เตรียมอะไรหลายอย่าง ไม่ว่าจะฝึกปฏิบัติของบัลเล่ต์ซ้อมโชว์โซโล่ของตัวเองก็ตาม ทุกคนจะได้เห็นสภาพตอนเราซ้อมเสร็จ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน เวียนหัวมาก ไม่เคยหมุนบัลเล่ต์มาก่อนก็อย่าทำเยอะนะคะ เพราะว่ามันมันปวดหัวมากจริงๆ ตอนนี้แบบรู้สึกจะอ้วกแล้วก็แบบหน่วงๆมากๆ แล้วขอตัวไปพัก ไปอาบน้ำแล้วก็ไปเรียนทฤษฎีต่อนะคะ ทฤษฎีไม่พอไปฝึกสัมภาษณ์ต่อ สู้ค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่วันถัดไป ไป
ตอนนั้นเราเริ่ม panic กับตัวเองละ เป็นช่วงที่เครียดหนักมาก ใกล้จะประกาศผล คือถ้าเราไม่ติดข้อเขียนน่ะ เราก็ไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราต้องกลับกรุงเทพใช่ไหม แต่ว่าเราก็ต้องดูผล สี่โมงเย็น ซึ่งเราก็ยังเดินทางไม่ถึงหรอก น่าจะถึงกรุงเทพสัก สามสี่ ทุ่ม เร็วสุดก็ สองทุ่มประมาณนี้ หวังว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดคือเรามั่นใจว่าเราทำเต็มที่แล้วจริงๆมันเป็นความรู้สึกอิ่มอะ แบบอิ่มใจที่เราทำเต็มที่กับทางทฤษฎีแล้ว แล้วก็หวังว่าโชว์ที่เราตั้งใจเตรียมมา เราจะได้ไปโชว์ศักยภาพในวันที่ ยี่สิบหก ก็ขอให้เราได้เข้ารอบถัดไป รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรต้องเสียแล้วจริงๆ เอาให้เต็มที่ เอาให้สุดตลอดเวลาที่ผ่านมาคือความกดดันมันแบกอยู่ข้างหลังตลอด เสียงรอบข้างจะถามนี้ตลอดว่าถ้าไม่ได้มศวล่ะจะไปทางไหนต่อ ซึ่งมันก็ทำให้เราค่อนข้างจะกดดัน เพราะว่าในใจเรามันมีการโต้แย้งตลอดว่าเราเลือกแล้วว่าเราจะโตที่นี่อ่ะ และเราพร้อมที่จะพิสูจน์กับตัวเอง ให้อาจารย์ได้เห็นว่าเราพร้อมที่จะเติบโตที่นั่นจริงๆ สถานีต่อไปจะเป็นการประกาศผลแล้วนะคะ เชิญไปลุ้นผลกันได้เลยค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ผลออกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เข้าระบบกำลังจะกดแล้วนะคะ รอโหลด เห็นยังคะ ผลออกแล้วนะ เห็นแล้ว
ได้ปะ
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ผ่านเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อว่าผ่าน ผ่าน
ผ่าน
ขอดูชื่อหน่อยสิ
ผ่านอีก
เต็มตัวเลย
เต็มตัวมาแล้วสี่เดือนคุ้มค่าไม่เสียเปล่าอ่ะทุกคน
Come on, baby. One night. One night only. You want all my love and my devotion. You want my loving soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is I really don't have the time. I've got one night only, one night only. That's all I have to spare. One night only. Let's not pretend to care. I've got one night only, one night only. Come on, big baby, come on.
One night only, we only have till dawn. One night only, one night only.
เรา fitting ชุดก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ ถึงวันจริงที่เราต้องไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ ตื่นมาก็นี่ยืดเส้นยืดสายก่อนเลย ตื่นตั้งแต่ตีสี่ยืดเส้นครึ่งชั่วโมง จากนั้นเราก็เดินทางไปสัมภาษณ์กันนะคะ ให้ดูภาพประกอบก่อนสัมภาษณ์ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์กันนะคะว่าเราเจออะไรบ้าง
ยองตอนนี้เราก็สัมภาษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายที่นั่นเพราะว่าเขาไม่น่าจะให้ถ่ายสัมภาษณ์เสร็จแล้วกลับมาบ้านมาเมาส์บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะก็ไม่ได้กดดันมากค่ะ แต่ว่าจะเป็นการสอบเดี่ยวเขาก็จะมี standby ให้รอหน้าห้องประมาณ ห้า คนต่อคิวไปเรื่อยๆจะมีอีกห้องนึงสัมภาษณ์ก็คือเขาจะให้ไปแค่คนเดียวนะคะ ซึ่งก็จะมีสุ่มบัลเล่เราโดนทำการด้นสดเป็นของ contemp ให้ฟรีสไตล์เกี่ยวกับ contemp ก็แสดงโซโล่ไป ถ้าที่โดนสุ่มของเราจะเป็นให้หมุนอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น chaîné หรือ piqué แต่ว่าเราเอาพื้นฐาน basic อาจารย์จะให้หมุน pirouette แต่ว่าเราทำไปแค่ครั้งเดียวอาจารย์เลยขอ double pirouette เขาจะมีให้ทำเป็น first position แล้วก็ตามด้วยเขย่งเท้า การสัมภาษณ์บอกเลยว่ามีติดขัดบ้าง ส่วนหนึ่งก็เราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่รู้สึกว่าด้านการพูดเราอยากให้มันดีกว่านี้หน่อย ก็แอบกดดันอยู่กลัวว่าตัวเองจะทำวันนี้ได้ไม่ดีกลัวว่ารู้สึกแบบขอโทษตัวเองในอนาคตตลอดเวลา คือเราทำเต็มที่แล้วจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีมาก ขอโทษตัวเองในอนาคต ถ้าหากว่าไม่ติดจริงๆ อยากให้รู้ว่าทำเต็มที่แล้ว อืม จะร้อง ไปเจอกันอีกทีวันที่สองพฤษภาคมเลยนะคะ
และแล้วก็ถึงวันประกาศผล
เฮ้ย อะไร ตกใจหมด อ่านข้อกำหนดก่อน พอแล้ว
อะไรโบ
พอแล้ว
ไอ้โบ
และแล้วก็จบแบบ happy ending
แชวบจบไปแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เราได้เล่าไปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มเราไม่รู้หรอกว่ามหาลัยเขารับน้อยอะเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ต่อให้มันจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ยังมีโอกาสจงให้เกียรติกับสิ่งที่ตัวเองรักอย่าไปมองว่าฉันทำไม่ได้หรอกอย่าดูถูกตัวเองเราอาจจะไม่ได้เก่งในช่วงแรกถ้าเราพัฒนาเราอยากได้มาจริงๆอะเราพัฒนากว่าแต่ก่อนแน่นอนถึงแม้ว่าเราจะไม่ติดแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่เราอยากให้ลองจับหัวใจตัวเองดูหัวใจเรายังเต้นอยู่ไหมถ้าหัวใจเรายังเต้นอยู่เรายังมีโอกาสที่ได้ลงมือทำนะคะอ้อลืมบอกทุกคนไปรอบสองเนี่ยจะไม่ได้ส่งแบบ portfolio แบบไฟล์แล้วนะคะโควต้าเขาจะให้ทำแบบแฟ้มเนาะเพราะว่าเราต้องเตรียมโซโล่ไปเองไอ้นี่ก็คือ portfolio ของเราโชคดีที่อาจารย์นะเขาขึ้น port มาเราเลยสามารถโอเคมาเปิดเป็นแบบอย่างให้ทุกคนได้ดูนิดนึงส่วนตัวเราใส่เป็นแฟ้มมาเลยบางคนก็ทำเป็นแบบเป็นเล่มมาเลยรอบนั้นอะอาจารย์เปิดเปิดไปเลยแบบว่าไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านลึกขนาดนั้นเขาแค่แบบว่าดูรูปว่าเราทำอะไรมาบ้างนี่เทควันโดก็ใส่ไปที่เราใส่เทควันโดอ่ะเพราะว่าเราเอามันมาเชื่อมกับการเต้นด้วยนะคะเลยเราไม่ได้แยกนะว่ากีฬาก็ก็แยกส่วนกีฬาสิเราไม่ได้อยากให้อาจารย์เข้าใจในมุมนั้นเราอยากให้อาจารย์รู้ว่าเราเนี่ยต่อให้เราจะเรียนสายอื่นเราก็สามารถเอามาผสมกับศิลปะหรือว่าแนวคิดสร้างสรรค์มันสามารถผสมกันได้ก็จบแบบใส่คำคมจบแล้วคลิปต่อไปเราจะมาทำ uni vlog นะคะว่าวันแรกของการไปมหาลัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้แชร์ไปคนที่สนใจคณะนี้สาขานี้ที่เป็นตัวเลือกในดวงใจอยู่แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับผลที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยหรือว่ามันอาจจะมีช่วงที่ยากบ้างเคว้งบ้างเชื่อเถอะว่าถ้าเราอยากเติบโตที่นี่จริงๆเราพยายามอยู่ส่วนนี้จริงๆเราเป็นตัวของตัวเองเราเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนไว้เจอกันนะคะรุ่นน้องเด็กหกเก้าบ๊ายบายสู้ๆนะบ๊ายบาย